สุกกำลังได้ที่เลยนะคะ เนื้อนิ่มดีจังเลย วิตามินเยอะค่ะ อะโวคาโดเนี่ยกินเข้าไป หน้าเด็ก ถ้าวันลดริ้วรอย ดาราก็ชอบกินนะคะอะโวคาโดเนี่ย เราก็อยากหน้าเด็กเขามั่ง กินอะโวคาโด สุกดีจังเลย บางคนก็เอาไปปั่น บางคนก็ไปทาขนมปังกิน บางคนก็ไปกินนู่นกินนี่ ขี้เกียจ กินสดๆนี่เลย ตักกินเลย แมงงอมดีจังเลย ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ อร่อยมาก ส่วนครึ่งนี้เอาไว้กินพรุ่งนี้จ้า บ๊ายบาย